สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ มอเตอร์วาไรตี้ by รวิพลนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวคราวในแวดวงการยานยนต์เป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลานี้โดยประมาณนะครับไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกาครับ วันนี้ผมรวิพล สุวรรณผ่องครับ
และดิฉันฟ้า ธารทิวา อิ่มใจบุญนะคะ ก็พบกันเป็นประจำค่ะกับช่วงที่หนึ่งของเรานะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันเป็นประจำผ่านทางรายการของเราแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ และช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ จะมีการโทรเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ได้ตลอดระยะเวลาของช่วงที่ 2 ของเราเลยนะคะ
ครับ
โดยโทรเข้ามาที่เบอร์ 029349258-9 ค่ะ หรือจะเป็น SMS นะคะ พิมพ์ M เว้นวรรคนิดนึงค่ะ ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4838377 ค่ะสำหรับข้อความก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาของรายการเราเลยนะคะจะส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ครับ
ส่งเข้ามาร่วมพูดคุย หรือว่าจะปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ยังได้ค่ะ แต่อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นและก็ปีของรถด้วยค่ะมาวันนี้ข่าวแรกของเราเป็นอะไรคะ
ครับ ครับก็เป็นถือได้ว่าเป็น ก็เรียกอะไรเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ
ค่ะ
ค่ายรถยนต์ที่มีการ เรียกรถกลับเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขในข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เมื่อสัปดาห์ก่อนที่บางท่านอาจจะพอจะทราบอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ว่าบางท่านที่ยังไม่ทราบ แล้วก็ดูชมรายการมอเตอร์วาไรตี้บายรวิพลอยู่นี้นะครับก็จะแจ้งให้ท่านได้ทราบเลยเมื่อท่านที่ใช้รถยนต์โตโยต้าพรีอุสนะครับซึ่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนั้นได้แจ้งชี้แจงถึงกรณีการเรียกรถยนต์ของโตโยต้าที่ ประกาศโดยโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อลงโปรแกรมชุดควบคุมกำลังไฟหรือที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ และหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์การจัดการกำลังหรือที่เรียกว่า Power Management Control ECU นั่นเองครับเป็นตัวใหม่รุ่นใหม่เนี่ยหลังจากที่ตรวจพบว่าความผิดปกติของโปรแกรมควบคุมที่ใช้อยู่นั้นเป็นการแสดงถึงความเอาใจใส่และความรับผิดชอบต่อคุณภาพผลิตภัณฑ์แม้ว่าปัญหาดังกล่าวนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นกับลูกค้าในประเทศไทยครับ
ทางด้านของคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะได้เผยนะคะว่ากรณีที่มีการเรียกรถกลับมาเพื่อลงโปรแกรมชุดควบคุมกำลังไฟฟ้าแล้วก็หน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะคะการจัดการกำลังรุ่นใหม่นั้นก็จากการตรวจสอบค่ะพบว่ามีโตโยต้าพรีอุสนะคะที่ผลิตในประเทศไทยก็ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2553 ค่ะไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2557 จำนวนประมาณ 1,000 ขออภัยค่ะ 18,000 คัน เป็นรถที่ต้องเข้ารับการลงโปรแกรมรุ่นใหม่ค่ะ โดยบริษัทจะได้ทำการส่งจดหมายเรียนเชิญลูกค้าที่อยู่ในข่ายนะคะ เพื่อให้ลูกค้านำรถยนต์รุ่นดังกล่าว มารับการตรวจสอบแก้ไขที่ศูนย์บริการของผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วคุณวุฒิกรก็ยังได้บอกอีกว่าเพื่อเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องของทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับก็เลยขอชี้แจงว่าคำว่า recall นั้น หมายถึงการแจ้งลูกค้าให้นำรถยนต์เข้ามาตรวจสอบนะครับแก้ไขที่ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อคุณภาพผลิตภัณฑ์อันเป็นมาตรฐานของบริษัทโตโยต้าในการเอาใจใส่ แล้วก็รับผิดชอบต่อลูกค้าเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้รถยนต์ดังกล่าวฉะนั้นคำว่า recall นะฮะย้ำนะฮะบอกว่ามิได้หมายถึงการเรียกรถคืนแต่อย่างใดนะครับจริงๆแล้วหลายคนก็เข้าใจคำว่า recall นั่นก็คือหมายถึงว่าเรียกรถกลับมานะฮะกลับมาแล้วก็หมายถึงว่าเอาคืนแล้วคือเราเอารถไปใหม่อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ เอาคืนไปเลย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือ recall นั่นก็คือการเรียกรถเข้ามาดูแลนะครับก็มาแก้ไขในปัญหาต่างๆหรือว่าข้อจำกัดหรือข้อเสียที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปต่อกันข่าวของค่ายยักษ์ใหญ่อีกค่ายหนึ่งครับแต่ว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ที่มีการจับมือกันระหว่างสองค่ายด้วยกันก็คือทางนิสสันมอเตอร์ คอมพานีลิมิเต็ดนะครับแล้วก็มิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ได้ประกาศความร่วมมือก่อตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับที่เขาเรียกว่า NMKV นะครับเป็นภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
อะไรนะฮะเป็น Fusion for Innovation นะครับซึ่งมีการพัฒนารถยนต์ขนาดเล็กที่เรียกว่าไคคานะครับแหมจริงๆแล้วถ้าพูดภาษาไทยแบบไม่ใช่ก็เรียกไก่กา
ไก่กา
<laughs> จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคือไคคานั่นก็คือ
ค่ะ
มาเอาชื่อแรกนะครับของนายไคจิโดชะนะครับ
ค่ะ
เพื่อจำหน่ายในญี่ปุ่นโดยเฉพาะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้ไคคาเนี่ยนะครับใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพกว่าที่เคยเป็นมามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็ราคาจำหน่ายไม่สูงเกินไปโดยเรียกรถยนต์ที่พัฒนาขึ้นภายใต้การดูแลของ NMKV เนี่ยนะครับว่า NMKV Model นะครับ
ค่ะ ทางด้านของคุณจุนอิจิเอนโดประธานและ CEO นะคะนิสสันก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่า NMKV นะคะคือบริษัทที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสูงสุดนะคะอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะภารกิจหลักนะคะก็คือการทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการพัฒนางานของทั้งสองบริษัทเลยค่ะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นเลิศในระดับ1+1 เท่ากับ 3 หรือแม้กระทั่ง 5 อันดับค่ะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากหากแต่บริษัทนะคะจะแยกกันทำเหมือนกับในอดีตเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมันยังไงยังไงชอบกลนะครับก็คือ1 บวก 1เท่ากับ3แต่จริงๆแล้วคำพูดเหล่านี้เนี่ยไม่เกินความจริงหรอกครับแล้วก็การแชร์ทรัพยากรแล้วก็เทคโนโลยีในมือของนิสสันแล้วก็มิตซูนั้นปรากฏว่าเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็จากการเปิดตัวแฝดเขาเรียกว่าเป็น ร่วมแพลตฟอร์ม อย่างนิสสันเดสนะครับเดเขาเรียกเป็นเดล็อกนะฮะเดล็อกหรือเลลุกเนี่ยนะฮะแล้วก็มิตซูบิชิเอ็กซ์เพรสนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ใช่การ rebrand แต่ว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีใหม่อย่างชุดแบตเตอรี่เสริม recharge อัตโนมัติเพื่อยกคันเร่ง หรือ battery assist นะครับแบบ nickel metal hydride สำหรับแยกจ่ายระบบไฟในรถมาใช้งานจริงใน production car ของทั้ง 2 บริษัทนั่นเองครับ
คุณชินิจิ คุริฮาระนะคะ ผู้ช่วยประธานและ CEO มิตซูบิชิค่ะ ก็ได้พูดถึงไคคานะคะว่าเป็นรถที่มีความเป็นเอกเทศค่ะ แตกต่างนะคะจากที่อื่นๆในโลกไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความยาวของตัวรถที่เจาะจงค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งมาตรฐานความจุของกระบอกสูบ NMKV นะคะ หรือการร่วมมือของ 2 บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกค่ะ และในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ นี่ก็คือการขยายขอบเขตศักยภาพของบริษัทรถยนต์ทั่วๆไป ให้สามารถเอาชนะความท้าทายต่างๆ ได้อย่างบรรลุผลเลยค่ะ
คุณคุริฮาระเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมบอกว่าในการเพิ่มยอดจำหน่ายสิ่งที่จำเป็นก็คือการทำให้ผู้คนจำนวนมากนั้นยอมรับในผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าว่าตัวผลิตภัณฑ์เองก็ต้องไม่สูญเสียความเป็นตัวของตนเองที่แตกต่างนะครับ โดยปรัชญาส่วนตัวของนายคุริฮาระเนี่ยก็บอกว่ารถยนต์ควรจะมีความทันสมัย และก็ดึงดูดใจจากความรู้สึกที่สัมผัสได้จากภายในนั่นเองครับแม่
ส่วนของแนวคิดพื้นฐานของ NMKV นะคะก็คือการอยู่กึ่งกลางค่ะ ระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะด้วยตัวเองเป็นแบบ in-house นั่นเองค่ะ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูง และการรับจ้างผลิตแบบ OEM นะคะซึ่งมีความเสี่ยงที่ต่ำค่ะ ผลก็คือรถยนต์ซึ่งอยู่ภายใต้การพัฒนาของ NMKV หรือว่า NMKV Model นะคะ เช่น Daylook นะคะหรือว่า Express นะคะจะเป็นรถยนต์ที่มีศักยภาพในการแข่งขันที่สูงค่ะ และในขณะที่มีการกระจายความเสี่ยงเพื่อลดเปอร์เซ็นต์การขาดทุนลงนะคะ ด้วยการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรและเทคโนโลยีของนิสสันและมิตซูบิชิร่วมกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ผมนึกถึงภาพที่เวลาที่ทางรถคันนี้นะครับ
ค่ะ
ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทย หรือมีการจำหน่ายผลิตจำหน่ายในประเทศไทย ก็คงถ้าเป็นรถมือสองต่อไป ก็คงจะได้ฉายาว่าไก่กา
ไก่กา เรียกรถไก่กานะคะ
<laughs> นะครับ เอาละครับไปต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะครับข่าวนี้ก็เป็นเรื่องราวของอีโก้คาร์แต่ว่าเป็นอีโก้คาร์ที่ไม่ได้ขอส่งเสริมการลงทุนหรือว่า
ค่ะ
BOI จากบ้านเรานะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นรถอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นเอง นั่นก็คือเปอร์โยครับเปอร์โยได้ทำตลาดรถซิตี้คาร์คันจิ๋ว107 ทั้งรุ่น 3 ประตูแล้วก็ 5 ประตูมาตั้งแต่ช่วงปี 2005 นะครับมียอดจำหน่ายทั่วโลกที่ดีพอสมควรโดยตลอดมาเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เปอร์โยก็ตัดสินใจทิ้งรหัสเดิมแล้วก็เตรียมเปิดตัว 108 นะครับออกมาทำตลาดแทน 107 รุ่นปัจจุบัน แล้วก็โดยเติมความหรูและอุปกรณ์ใหม่ๆเข้าไป แต่ถ้าว่ายังใช้ความพื้นฐานหลักๆไม่ว่าจะเป็นแชสซีเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังไปจนถึงระบบไฟฟ้าร่วมกับทางค่ายโตโยต้านะครับนั่นก็คือโตโยต้าไอโก้แล้วก็ซีตรอง C1 หรือ C1 เนี่ยนะครับเหมือนกับ 107 เดิมทีนั้นเขามีการพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการของ B0 นะครับของ PSA เปโย ซีตรอง และก็โตโยต้านั่นเองครับ
ค่ะโดยงานออกแบบภายนอกนะคะขอยืมรูปแบบมาจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆของเปอร์โยค่ะโดยย่อส่วนนะคะมาใช้ทั้งคันเลยซึ่งไม่น่าแปลกใจนะค่ะเพราะว่าผู้ที่ตามข่าวต่างประเทศนะคะน่าจะยังจำกันได้ค่ะว่าเปอร์โยได้ประกาศล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะคะว่า 308 แฮชแบ็กรุ่นใหม่นะคะที่เผยโฉมในช่วงต้นปีที่แล้วค่ะคือตัวแทนงานออกแบบยุคใหม่ของแบรนด์เปอร์โยโดย 108 นะคะจะเน้นความสดใสเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นค่ะโดยลูกเล่นประเภทลวดลายต่างๆเช่นบริเวณกระจกมองข้างค่ะ
พอมาพูดถึงในเรื่องของการทำตลาดนะครับการทำตลาดในเบื้องต้นนั้นก็ยังคงรูปแบบเดิมคือมีให้เลือกระหว่างรุ่นตัวถัง3ประตูแล้วก็5ประตูแต่ยังไงก็ตามก็ยังขับเคลื่อนล้อหน้าอยู่นะครับเครื่องยนต์ก็มี2ทางเลือกก็คือเบนซิน3สูบ 1,000 ซีซี 68 แรงม้าที่ขอยืมมาจากโตโยต้าแล้วก็มีเครื่องยนต์ใหม่นะครับมาอีก1บล็อกนั่นก็คือเบนซิน3สูบ 1,200 ซีซี VTI Turbocharged นะฮะ82 แรงม้าทั้งคู่เนี่ยก็มีจุดเด่นอยู่ที่อัตราการคายมลพิษต่ำกว่า 100 กรัมต่อกิโลเมตร โดยประโยชน์นั้นก็จะมีรุ่นประหยัดเชื้อเพลิง EVTI ครับซึ่งก็มีค่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองเพียงแค่ 88 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในอนาคตซึ่งจะใช้รหัส E นะครับ E ก็คือ Easy หรือ Economy นะทำนองนี้นะครับก็คือการเพิ่มระบบ Stop และ Start ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรอเข้าไปนั่นเองครับ
กำหนดการเปิดตัวเป็นทางการนะคะจะมีขึ้นในงานเจนีวามอเตอร์โชว์วันที่ 4 มีนาคม 2014 นี้เองค่ะโดยสหราชอาณาจักรนะคะจะได้ใช้งาน 108 ใหม่เป็นที่แรกในช่วงฤดูร้อนค่ะหรือว่าราวเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปซึ่งหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นคิวของทาง Toyota Aygo นะคะและ Citroen C1 ที่จะเปิดตัวโฉมใหม่ตามออกมาคาดว่าชื่อรุ่นน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเปอร์โยค่ะ
ครับ นะแล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าแม่ตอนนี้นวัตกรรมยานยนต์นั้นก็พยายามพัฒนาการแข่งขันกันนะครับทางต่างประเทศแล้วก็แม้หลังจากนั้นแล้วก็อย่างในบ้านเราเดี๋ยวนี้เขาก็ถือได้ว่ามันเป็น worldwide ก็คือถ้าเกิดว่ามีบริษัทแม่ที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็ถ้ามีประเทศไหนที่เป็น distributor หรือผู้ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
มันก็จะออกมาไล่ๆกันนั่นเองครับก็คิดว่ายังคงมีโอกาสได้ขับแน่นอนนะ เอาละครับต่อไปเป็นของค่ายนี้คือค่ายนี้ก็คือเคยมากำเนิดเกิดขึ้นมาที่บ้านเราอยู่ระยะเวลาไม่ถึง3ปีนะครับแล้วก็ต้องหอบหมอนเรียกว่าม้วนเสื่อหอบหมอนกลับบ้านไปนะครับนั่นก็คือคุณผู้ชมก็เคยอาจจะได้ยินนะครับ
ค่ะ กลับบ้าน
Renault R19 กับ Renault R21 นะฮะอันนั้นก็คือแต่ว่าคราวนี้เนี่ย Renault Twingo ครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น generation ที่ 3 กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับความสำเร็จของ City Car Hatchback 3 ประตูครับในชื่อของ Twingo นะครับ ของ Renault ซึ่งเป็นการผสมคำระหว่าง Twist Swing แล้วก็ Tango มาเป็นจังหวะ
แทงโก้เต้นนะคะ
การเต้นนะครับ ว่ากันว่าเกิดจากการออกแบบรูปลักษณ์นะครับด้านหน้าที่เรียกกันเล่นๆว่าหน้ากบหรือว่า Frog Face นั่นเองครับหรือที่แฟนๆบางส่วนก็บอกกันว่าเหมือนกับโครงหน้าของ เบ็ตตี้บูฟนะครับช่างสังเกตจริงๆนะฮะเบ็ตตี้บูฟนี่รู้จักไหมฮะ
เบตตี้บูฟตัวการ์ตูนผู้หญิง
ครับ หนึ่งใน character ที่มี sex appeal นะฮะ sex appeal มากที่สุดคนหนึ่งในโลกของการ์ตูนนั่นเอง โดย generation แรกของทวิงโก้เนี่ยก็มียอดจำหน่ายสูงถึงกว่า 2 ล้านคัน นับจากการเปิดตัวตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1992 ไปจนถึง 2007 ครับ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะ generation ที่ 2 ของ Twingo นะคะบนแพลตฟอร์ม Renault Clio นะคะซึ่งเปิดตัวในปี 2007 ค่ะ ก็ยังคงได้รับเสียงตอบรับที่ดีเช่นกันค่ะ แม้ว่าจะมีเสียงติติงอยู่บ้างนะคะ ในรุ่นปรับโฉมรถต้นแบบปี 2012 นั่นเอง ที่เล่นกับตำแหน่งโคมไฟตัดหมอกทรงกลมมากเกินไปหน่อยค่ะ จากการจัดวางนะคะให้มีการกินพื้นที่ของโคมไฟหน้าและกันชนจนเกินพอดีค่ะ
อย่างไรก็ตามครับทวิงโก้ generation ที่ 3 ที่เตรียมเปิดตัวในปี 2014 เจนีวามอเตอร์โชว์นะครับในช่วงของเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้แหละครับเรโนก็ได้มีการปรับงานออกแบบด้านหน้าใหม่หมด แล้วก็เน้นความเรียบง่ายมากขึ้น ลดขนาดของเบ้าไฟตัดหมอกลงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากการกินพื้นที่เข้าไปในโคมไฟหน้าเป็นการใช้ส่วนโค้งของตัวโคมรับกับทรงกลมแทน ซึ่งก็เข้ากับรูปแบบกระจังหน้าแบบใหม่ของแบรนด์เรโนที่เริ่มใช้กับตัวสู้นะครับแล้วก็ตัวอะไรเนี่ยฮะตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
เฟรนช์
มันจะเป็นออกสำเนียงเป็นน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าเรโนนี่ก็เป็นรถฝรั่งเศสนั่นเองครับจะเป็นแบบฟรานซ์นะฮะฟรานซ์จะไม่ใช่แฟรนซ์นะฮะ
ฝรั่งเศส ฟรอง ค่ะ
ซึ่งก็เป็น capture อย่างลงตัวผมเหมือนกันครับ
ค่ะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน Twingo นะคะไม่ใช่การปรับรูปโฉมเท่านั้นค่ะแต่เป็นการปรับรูปแบบการวาง layout ระบบขับเคลื่อนจากวางหน้าหรือว่าขับหน้านะคะ FF Front Engine Front Wheel Drive นะคะมาเป็นแบบวางหลังหรือว่าขับหลังนั่นเองก็คือ RR Rear Engine หรือว่า Rear Wheel Drive นั่นเองค่ะชุดเกียร์นะคะวางอยู่ที่ด้านหน้าเครื่องยนต์ในลักษณะเดียวกับ
ครับ
Porsche เลยค่ะโดย Renault นะคะและ Daimler ตัดสินใจค่ะใช้แพลตฟอร์มและชุดขับเคลื่อนของ Smart Fortwo นะคะหรือว่า Forfour นั่นเองเป็นตัวตั้งต้นในการพัฒนาค่ะพร้อมทั้งให้เหตุผลนะคะว่าการปรับรูปแบบมาเป็นเครื่องวางหลังหรือว่าเกียร์นั่นเองจะทำให้ Twingo นะคะมี handling ที่ปราดเปรียวคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูเผินๆก็จะเหมือนกับนิสสันมัสนะครับถ้าดูเผินๆนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
เผินๆนะคะ
นอกจากนี้แล้วการ set up ของการวางเครื่องยนต์ในลักษณะนี้จะทำให้ทวิงโก้รุ่นใหม่มีวงเลี้ยวที่แคบลงนะครับจอดได้ง่ายขึ้นโดยหมุนพวงมาลัยไม่มากนักรวมทั้งมีพื้นที่บรรทุกสัมภาระเพิ่มขึ้นเป็นผลพลอยได้นั่นเองโดยเรโนนั้นจะเริ่มทำตลาดเจ้าทวิงโก้ด้วยตัวถังแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับเป็นครั้งแรกนับจากเปิดตัวตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1992 แล้วก็พละกำลังมาจากเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา แล้วก็อัตโนมัติ Dual Clutch นะครับแต่ถ้าว่าจุดขายสำคัญของเจ้าทวิงโก้เนี่ยก็ใหม่ ตัวใหม่นี่ก็คือการเล่นกับอารมณ์ผู้ซื้อวัยเยาว์นะครับหรือว่าจะเรียกว่าไงฮะ วัยก็ถ้าเป็นบ้านเราก็หมายถึงพวกนิสิตนักศึกษาเพิ่งจะเข้าเอนทรานอะไรแบบนั้นได้เป็นรางวัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเน้นไปที่การเพิ่มความหลากหลายของสีสันให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่ม option สำหรับตกแต่งภายนอกในหลายๆบุคลิกรวมทั้งชุดตกแต่งภาย ในด้วยนะครับกล่าวได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเจ้าทวิงโก้นี่เองครับ
ค่ะ สีสันสวยงามมากดูจากในภาพ
นะสีสันค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวครับ
ค่ะ
ไปอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าดูแล้วตัวนี้วันนี้เรานำเอาข่าวที่เป็น
สักข่าวหนึ่งนะคะ
รถที่เป็น city car เป็นรถที่มันดูแล้วเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเข้ามาวิ่งกันบนถนนเมืองไทยในอนาคตนะครับ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเซนโวนะครับคือค่ายรถจากประเทศเดนมาร์กนั่นเองปกติแล้วเราไม่ค่อยได้เจอนะครับรถจากประเทศเดนมาร์กซึ่งก็มีการประกาศเตรียมส่ง hypercar นะครับซึ่งเราเคยมีคำว่า hyper เนี่ยเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของทางค่ายมิตซูบิชิที่เรียกว่า DID Hyper นะฮะฉะนั้นไอ้คำว่า hyper นั้นก็มันก็คงจะบ่งบอกแล้วนะครับว่าเป็นลักษณะไหนเหมือนกับคล้ายๆน้องฟ้าของเราเนี่ยก็จะมี
ไม่ hyper จ้ะ
ไม่ hyper นะฮะซึ่ง hypercar ST1 เนี่ยออกโชว์ตัวบนแผ่นดินยุโรปเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวครับที่งานเจนีวามอเตอร์โชว์เช่นเดียวกันในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้เจ้า
คนละแบบ
ST1 เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 2008 แล้วก็เริ่มออกจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาด้วยจำนวนการผลิตเพียงแค่ 3 คันต่อปีเท่านั้นเอง
โอ้โห
โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์อันดุดันนะครับอันนี้ผมคงไม่ได้บอกแล้วนะครับเมื่อกี้พูดผิดไปว่า city car นะฮะซึ่งด้านหน้าแล้วก็บั้นท้ายเส้นสายก็เน้นความเฉียบคมด้วยล้ออัลลอยที่ใช้ขนาด
ค่ะ
19 นิ้วที่คู่หน้าแล้วก็ 20 นิ้วที่ล้อหลังสวมทับด้วยยางมิชลินซูเปอร์สปอร์ตครับตัวนี้ที่มีรหัส Z นั่นเองครับ
ค่ะดีไซน์ในห้องโดยสารนะคะไม่หวือหวาค่ะแต่เน้นความสปอร์ตนะคะด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์พวงมาลัยเป็นแบบตัดตรงสไตล์รถแข่งเลยค่ะเบาะที่นั่งกระชับลำตัวค่ะปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบควบคุมอากาศแบบแยกส่วนนะคะระบบนำทาง navigator การแสดงผลขึ้นบนกระจกหน้าและเครื่องเสียงของ Bose นั่นเองค่ะ
และสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับจะทำให้เศรษฐีเมืองไทยและคนที่รักความแรงความเร็วทั้งหลายต้องน้ำลายไหลทีเดียวครับกับเครื่องยนต์บล็อก V8 ความจุ 6,800 ซีซี turbocharge แล้วก็ supercharge ด้วยนะครับ
ค่ะ
ผลิตพละกำลังกระฉูดไปถึง 1,104 แรงม้าโอ้ถ้าอุทานเขาต้องเรียกว่าแม่เจ้า
โอ้โห แม่เจ้าเนื้อพระเจ้า
นะครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,430 นิวตันเมตรส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะพร้อมแป้นที่เรียกว่า Paddle Shift นะครับ Paddle Shift นั่นก็คืออยู่หลังพวงมาลัยนั่นเองครับด้วยน้ำหนักตัวที่ไม่มากไม่น้อย 1,590 กิโลกรัมอัตราเร่งจากหยุดนิ่งถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเจ้า hypercar เดนมาร์กตัวนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าเรากระพริบตา 3 ครั้งนะความเร็วสูงสุดจำกัดไว้ที่ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนราคาค่าตัวก็ยังไม่มีการเปิดเผยใดๆออกมาคงต้องรอชมตัวจริงกัน ต้นเดือนหน้านะครับอันนี้ก็คงจะเป็นจอดนิ่งๆก่อนในเจนีวา
ค่ะ
มอเตอร์โชว์นะครับก็ถือได้ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเศรษฐีเมืองไทยได้เห็นนะครับแล้วก็ที่เป็นคนที่ไม่ชอบซ้ำแบบใครแบบอะไรเงี้ยก็ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดแต่ว่าราคาเรายังไม่รู้นะฮะมันอาจจะมีมากกว่า
นิ่ง ๆ ไปก่อน ค่ะ
20 ล้านก็ได้ครับ
เศรษฐีเมืองไทย
เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมวันนี้
วันนี้นะคะเรามีบัตรมาแจกค่ะ เป็นบัตรของทาง Honda นะคะ การแข่งขัน LPGA นะคะ เป็นกอล์ฟของหญิงนั่นเองนะคะ แข่งขัน กอล์ฟหญิง
อ๋อกอล์ฟสตรีที่มีการชิงแชมป์โลกนะ
กอล์ฟสตรี ใช่แล้วล่ะค่ะก็เป็นงาน
ครับ
LPGA นะคะจะมาฝากให้คุณผู้ชมนะคะ5ท่านแรกนะคะที่ส่งจดหมายเข้ามาสอดซองนะคะสอดใส่ซองติดสแตมป์นะคะส่งมาที่บริษัท MV Television
เน้นๆนิดนึงอยากจะให้
เน้นนิดนึง
EMS ด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่ส่ง EMS นะคะ
งานเนี่ย
งานเริ่มวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะไปจนถึงวันที่
นะฮะ
23 กุมภาพันธ์งานมี
ไม่ใช่บัตรเนี้ย
3วัน
ได้เข้าชมได้ภายในตามวันที่ระบุเท่านั้นนะฮะ
ได้เข้าชมได้ ใช่ก็คือ 20 ก็ได้หรือจะไปดู 21 22 23 ก็แล้วแต่เลือกไปสักวันหนึ่งนะคะบัตรใบหนึ่งมีมูลค่า800
20 ถึง 23 22 23 ครับ
บาทนะคะ5ท่านแรกจะได้รับไปนะคะสำหรับท่านหนึ่งได้ 2 ใบค่ะ
2 ใบใบมูลค่า800 บาทก็ 1,600 บาทนะครับแล้วเราแจกให้ฟรีสำหรับผู้ที่เข้าชมผู้ที่ชมรายการมอเตอร์วาไรตี้อย่างของเราอยู่นี้นะครับแล้วก็สามารถ
800 บาท ใช่แล้ว ชมรายการของเรา แล้วส่งเข้ามาใช่แต่ต้องส่งเข้ามาให้ทันนะคะ5ท่านแรกนะคะ อะไรสอดซองติดสแตมป์ส่งมาที่บริษัท MV Television นะคะอาคาร Imperial World ลาดพร้าว 2539 แขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพ 10310 ค่ะ
เอางี้ไหม SMS ที่เข้ามา
ค่ะ
5ท่านยืนยันก่อน
SMS ยืนยันก็ได้อย่างนั้นจะได้เร็วหน่อย
แล้วค่อยส่งจดหมายเข้ามา
ได้ส่ง SMS มายืนยันหน่อย
นะเราจะดูจาก 5 ท่านแรกกันแล้วกันแต่ขอให้ระบุว่าขอบัตรเข้าชม LPGA
ค่ะแค่นั้นเองขอระบุว่าใช่ระบุว่าขอบัตรเข้าชม
กอล์ฟ
LPGA สั้นๆก็ได้ส่งเข้ามา5ท่านแรกนะคะย้ำนะว่าท่านหนึ่งได้2ใบบัตรมูลค่า800
ครับ
บาทค่ะ
ปีที่แล้วนี่เรามีนักแข่งหญิงของเรา2คนนะครับเป็นคนไทยพี่น้อง2พี่น้อง ก็ได้ชนะด้วยนะฮะได้ชนะด้วยก็มาลุ้นกับไปช่วยกันลุ้นนะครับใครที่ชอบกอล์ฟนะครับก็นะ
ใช่ไปลุ้น ใช่ห้ามพลาดส่งกันเข้ามาให้ทันนะคะ5ท่านแรกย้ำเลยนะคะ
ครับผมชอบตีแค่หลุม19ฮะ
คืออะไรอาจารย์หนูไม่รู้จัก
<laughs> มันแล้วแต่นะครับ
ปล่อยไปหนูไม่ค่อยจะรู้ไม่ค่อยจะสันทัดเดี๋ยวหนูจะเอาบัตรนี้ให้หนูไปดูเองนี่แหละ
ไม่รู้ ครับ
นะคะแล้วสำหรับช่วงที่2ของรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์กันแบบสดๆเลยนะคะที่เบอร์
นะ
029349258-9 นะคะหรือจะเป็น SMS พิมพ์ M เว้นวรรคนิดหนึ่งตามด้วยข้อความค่ะส่งมาที่ 4838377 ถ้าปรึกษาปัญหารถยนต์อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นและก็ปีของรถด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ
Life's like a road that you travel on. There's one day here and the next day gone. Sometimes.